ก่อนทำก็ปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะคะ1 ปีจะได้ผลครั้งหนึ่ง การทำทฤษฎีใหม่เนี่ยก็จะ ได้ทุกเดือนทุก สัปดาห์ได้ทุกปี หลักการของทฤษฎีใหม่ค่ะของในหลวงเลยก็ใช้ 30 30 30 แล้วก็ 10 นะคะนาข้าว 30% พืชผักสวนครัว และต้นไม้ใหญ่ 30% แล้วก็ บ่อน้ำ 30% แล้วส่วนที่อยู่อาศัยและเลี้ยงสัตว์ 10% ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้มันจะมีก็เกิดการท่องเที่ยวการศึกษาเรียนรู้เข้ามาก็เลยทำเป็นตัวอย่างให้กับชาวบ้านและเด็กๆเพื่อที่จะให้เขาได้รับรู้เรื่องของการดำรงชีวิตแบบพอเพียงและเขาจะได้มี กินมีใช้ได้พึ่งพาตนเองได้ในอนาคตค่ะ ปุ๋ยอะไรคะ
กาย
โบกาชินะคะซึ่งมีส่วนผสมของอะไรบ้างเด็กๆ
ขี้วัว ขี้ข้าวแกบ
ขี้ข้าวแกบแล้วก็
แล้วก็แกบ
แกบดิบก็
แล้วก็
กากน้ำตาลใช่ไหม
กากน้ำตาล
เอามาผสมกันแล้วก็หมักเอาไว้ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆกลับนะคะค่อยๆกลับประมาณ1 เดือนพอเส้นใยของตัวจุลินทรีย์เดินแล้วก็เราก็เอาออกมาใช้ได้เลยนะคะ เราผลิตปุ๋ยขึ้นมาเองโดยใช้มูลสัตว์นะคะ แล้วก็เศษวัสดุเหลือใช้ ทางการเกษตรนะเราก็ประหยัดปุ๋ยเราไม่ต้องซื้อ ปุ๋ยเคมีมาใช้ผลผลิตเราเก็บมารับประทานทุกวันมีพืชผักสวนครัวที่พอใช้พอกินทุกวันถ้าเหลือเราก็แบ่งปันเพื่อนบ้านนะคะ ในส่วนที่เหลือจากนั้นอีกเราก็นำไปจำหน่าย ในบริเวณใกล้เคียง ก็อยากให้ทุกคนน่ะ อย่าคิดว่าที่บ้านน่ะไม่มีที่ดินไม่มี ที่สำหรับปลูกต้นไม้เยอะๆขอให้ปลูก บ้างในกระถางหน้าบ้านริมบ้านข้างรั้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการลดค่าใช้จ่าย พริกอาจจะซื้อที่ตลาดถูกจริงแต่กว่าจะไปถึงตลาดนะคะมันก็ต้องขับรถไป อาจจะไม่ได้พริกอย่างเดียวอาจจะไปเห็นอย่างอื่นอีกพริก10 บาทกลายเป็น ต้องไปจ่ายเงินเป็นร้อย
หนูจะปลูกผักหนูจะไม่ซื้อของที่ตลาดจะปลูกกินเอง หนูจะได้เก็บเงิน หนูจะได้มีรายได้ให้พ่อแม่ค่ะ